อันนี้เหรอโยคะเหรอท่าโยคะเหรอลูก ใช่ไหมที่หนูเรียนโยคะใช่ไหมครับ อ่ะอึ๊บใหม่ up ยังไง up ยังไง up ยังไงลูกไหน up ให้หม่าม้าดูซิ up up ซิ up ก่อน up ให้หม่าม้าดูก่อน up ทำยังไงไหนไหนโยคะทำยังไงบ้างไหนสอนหม่าม้าหน่อยดิ up up ดิขึ้นไม่ได้เหรอขึ้นดิ up ไหน up ให้หม่าม้าดูซิ up ยังไงลูก โหบิงโกไม่เก่งเลย ไหน up ให้หม่าม้าดูหน่อยซิ up ยังไง up up เอออย่างนี้เหรอโอ้โหตูดลอยเลยโอ้โหเก่งจังเลย อันนี้ใช่ไหมโยคะใช่ไหมลูก